สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมไทยอร่อยๆอีกเมนูหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเมนูบัวลอยไข่หวานครับ สีที่เรานำมาทำบัวลอยวันนี้นะครับ มาจากสีธรรมชาติล้วนๆเลยนะครับ เราจะทำทั้งหมด ห้า สีด้วยกันนะครับ วิธีการทำไม่ยากนะครับ แล้วก็ทำทานในครอบครัวทำแจกทำขายก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำน้ำสีจากสีธรรมชาตินะครับ สีแรกจะเป็นสีแดงเลือดหมูจากลูกหม่อนนะครับ เรานำลูกหม่อนมาห่อด้วยผ้าขาวบาง แล้วก็ใช้ของที่มันมีน้ำหนักนะครับ บดลงไปให้ลูกหม่อนเนี่ยบี้เลยนะครับ จากนั้นเติมน้ำเปล่าลงไปประมาณหนึ่งกระบวยนะครับ มันจะได้สีออกที่เยอะขึ้นนะครับ นี่นะครับ เติมน้ำลงไปแล้วเราก็ใช้สากหรือใช้ของที่มีน้ำหนักนะครับ บี้จนลูกหม่อนละเอียดเลยนะครับ แล้วเราก็บิดเอาแต่น้ำนะครับ เราก็จะได้สีแดงเลือดหมูจากลูกหม่อนนะครับ สีต่อไปเป็นสีส้มนะครับ สีส้มนี่เราจะได้จากแครอทนะครับ เรานำแครอทมาขูดให้ละเอียดแบบนี้นะครับ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปประมาณหนึ่งกระบวยครับ แล้วก็ขยำแล้วก็บิดเอาแต่น้ำเราก็จะได้สีส้มจากน้ำแครอทนะครับ ต่อไปเป็นสีเหลืองครับ สีเหลืองเราจากได้จากขมิ้นนะครับ เรานำขมิ้นมาขูดให้ละเอียดนะครับ จากนั้นเราก็เติมน้ำเปล่าลงไปหนึ่งกระบวยครับ แล้วเราก็คั้นเอาแต่น้ำเราก็จะได้สีเหลืองจากขมิ้นนะครับ สุดท้ายสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินเราได้จากดอกอัญชันแห้งนะครับ เราเอาไปต้มให้ดอกอัญชันเนี่ยสุกนะครับ แล้วเราก็เอามากรองเอาแต่น้ำเราก็จะได้สีน้ำเงินเข้มนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้นะครับ ส่วนแรกจะเป็นส่วนของแป้งบัวลอยนะครับ เราใช้ทั้งหมดห้าสีนะครับ สีแรกจะเป็นสีของน้ำแครอทนะครับ เราใช้แป้งข้าวเหนียวห้าสิบกรัม น้ำแครอท แป้งข้าวเจ้าหนึ่งช้อนชา แป้งข้าวเหนียวห้าสิบกรัม น้ำลูกหม่อน แป้งข้าวเจ้าหนึ่งช้อนชา แป้งข้าวเหนียวห้าสิบกรัม น้ำอุ่นนะครับ เราจะทำสีขาวด้วยนะครับ แล้วก็แป้งข้าวเจ้าหนึ่งช้อนชา แป้งข้าวเหนียวห้าสิบกรัม น้ำดอกอัญชันให้สีฟ้านะครับ แป้งข้าวเจ้าหนึ่งช้อนชา แป้งข้าวเหนียวห้าสิบกรัม น้ำขมิ้นนะครับ ให้สีเหลือง แป้งข้าวเจ้าหนึ่งช้อนชาครับ ต่อไปในส่วนของน้ำกะทินะครับ เราใช้นมสดชนิดจืดหนึ่งร้อยมิลลิลิตร กะทิ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร น้ำตาลปี๊บ เจ็ดสิบ กรัม น้ำตาลทราย ยี่สิบ กรัม เกลือ ครึ่งช้อนชา ใบเตยประมาณ สี่ถึงห้า ใบครับ ต่อไปในส่วนของน้ำเชื่อมสำหรับลวกบัวลอยนะครับ เราจะใช้ลวกบัวลอยด้วย แล้วก็จะใช้ลวกไข่หวานด้วยก็ได้นะครับ ก็จะมีกะทิ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร น้ำตาลทราย สองร้อย กรัม ไข่ไก่ สอง ฟอง น้ำเปล่า ห้าร้อย มิลลิลิตรครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาเริ่มทำแป้งบัวลอยกันนะครับ เราใช้แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้าใส่ลงไปในตะแกรงตาถี่นะครับ แล้วเราก็ร่อนแป้งให้ละเอียดก่อนนะครับ จากนั้นเราเติมน้ำอุ่นลงไปครับ อันนี้เราจะทำเป็นสีขาวก่อนนะครับ เราจะไม่ผสมสีนะครับ เราก็จะใช้น้ำอุ่นประมาณสองกระบวยนะครับ แล้วก็จากนั้นเราก็ขยำน้ำอุ่นกับแป้งเนี่ยให้เข้ากันนะครับ ปั้นไปเรื่อยๆนะครับ จนเราได้เนื้อแป้งที่เป็นก้อนแบบนี้นะครับ ไม่ติดมือแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ จากนั้นเรานำมาใส่พลาสติกแรปไว้นะครับ กันมันโดนลมนะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้สีขาวแล้วนะครับ ต่อไปเราจะทำสีส้มนะครับ สีส้มจากแครอทนะครับ เราก็นำแป้งข้าวเหนียวกับแป้งข้าวเจ้ามาร่อนก่อนนะครับ จากนั้นเราก็นำสีของแครอทใส่ลงไปนะครับ แล้วก็เติมน้ำอุ่นลงไปเล็กน้อยนะครับ จากนั้นก็นวดครับ เราจะค่อยๆเติมน้ำสีลงไปนะครับ เพื่อให้ได้สีที่เราต้องการนะครับ นวดไปเรื่อยๆจนแป้งไม่ติดมือแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ต่อไปเราจะทำสีแดงเลือดหมูจากลูกหม่อนนะครับ ทำวิธีเดียวกันเลยนะครับ เรานำแป้งข้าวเหนียวข้าวเจ้ามาร่อนก่อนนะครับ จากนั้นเราก็เติมน้ำอุ่น แล้วก็เติมน้ำสีลงไปนะครับ น้ำอุ่นเนี่ยมันจะช่วยให้แป้งของเราเนี่ยมีความเหนียวนุ่มนะครับ แล้วเราก็ใส่สีลงไปตามที่เราต้องการเลยนะครับ ดูเอาว่าแป้งจะไม่ให้มันเละเกินไปนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ปั้นเป็นก้อนแบบนี้นะครับ เราจะทำแบบนี้ไปในทุกสีเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถใช้สีผสมอาหารแทนสีจากธรรมชาติก็ได้นะครับ นี่นะครับ ปริมาณถ้าเราใช้สีผสมอาหารเนี่ยเราก็จะใช้ปริมาณน้ำอุ่นเยอะหน่อยนะครับ แต่ถ้าเราใช้สีแบบธรรมชาติเนี่ยมันจะมีน้ำอยู่แล้ว เราก็จะลดปริมาณน้ำอุ่นลงนะครับ นี่นะครับ สีจากอัญชันนะครับ แล้วสุดท้ายก็จะเป็นสีจากขมิ้นนะครับ พอทำเสร็จทุกอันเราต้องแรปพลาสติกแรปไว้นะครับ เพื่อกันมันโดนลมแป้งมันจะได้ไม่แตกนะครับ จากนั้นเราก็แกะออกมานะครับ แล้วก็เอามาปั้นเป็นก้อนนะครับ ตัวถาดที่เราจะใส่แป้งบัวลอยนะครับ เราจะต้องโรยแป้งมันหรือแป้งข้าวเหนียวก็ได้นะครับ โรยไว้ด้วยเพื่อกันบัวลอยเนี่ยมันติดกันนะครับ จากนั้นเราก็เอามาปั้นทุกสีเลยนะครับ ปั้นเป็นก้อนกลมๆเล็กใหญ่แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ วิธีการก็คือปั้นเป็นเส้นก่อนนะครับ แล้วก็เด็ดออกมาแล้วก็คลึงให้เป็นลูกเท่าๆกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำน้ำเชื่อมสำหรับลวกบัวลอยนะครับ ใส่น้ำเปล่าลงไป แล้วก็ใบเตยนะครับ จากนั้นใส่น้ำกะทิครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายครับ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ตั้งให้เดือดนะครับ ระหว่างรอให้เดือดนะครับ เรามาทำน้ำกะทิรอไว้เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราลวกบัวลอยเสร็จแล้ว เราก็จะตักมาใส่น้ำกะทิได้เลยนะครับ ขั้นแรกเราใส่น้ำกะทิลงในหม้อก่อนนะครับ ตามด้วยนมสดชนิดจืดครับ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลปี๊บครับ น้ำตาลทราย เกลือเล็กน้อยนะครับ จากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายนะครับ แล้วก็ใส่ใบเตยลงไปเพื่อเพิ่มความหอมครับ คนต่ออีกสักเล็กน้อย ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ จากนั้นเรานำบัวลอยที่เราปั้นเสร็จแล้วนะครับ ลงมาลวกในน้ำเชื่อมได้เลยครับ วิธีการที่เราลวกบัวลอยในน้ำเชื่อมนะครับ น้ำเชื่อมมันจะไปรัดตัวบัวลอยเอาไว้นะครับ เวลาเราเอาไปใส่ในน้ำกะทิเนี่ย บัวลอยมันจะไม่อืดแล้วก็ไม่ขยายตัวไปอีกนะครับ พอบัวลอยมันลอยตัวขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ เราก็ตักขึ้นมาแล้วก็มาใส่ในน้ำกะทิได้เลยนะครับ สำหรับคนที่ทำขายนะครับ เพื่อนๆสามารถนำไข่ไปตอกใส่ในน้ำเชื่อมที่ลวกบัวลอยได้เลยนะครับ เวลาเราจะขายเราก็ตักทั้งบัวลอยแล้วก็ไข่หวานมาใส่ในน้ำเชื่อม แล้วก็เสิร์ฟได้เลยนะครับ แต่สำหรับเราทำทานเองนะครับ เราอยากได้น้ำบัวลอยที่มันข้นๆนะครับ เราเอาไข่หวานมาตอกในน้ำกะทิแบบนี้ก็ได้นะครับ เราก็จะได้น้ำบัวลอยที่มันข้นๆ แล้วก็มีลิ่มของไข่ด้วยนะครับ มันก็จะได้ความอร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ บัวลอยไข่หวานห้าสีของเราวันนี้นะครับ สีสันที่ได้ก็จะได้จากสีของธรรมชาตินะครับ บัวลอยก็จะมีความเหนียวนุ่มหนึบนะครับ น้ำกะทิก็เข้มข้นหอมมันอร่อยมากๆครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ